ตั้งพี่เอออันนี้บานไพ่เป็นบ่เออเอาอันนั้นอันนั้นคือผู้เดียวบ่
เออ เออ นี่บ้านแปะ บ้านแปะนี่ดิ
อันนั้นแปะขยับออกไปอีกจังนั้น
เอ อ
ห่างๆกันในจังนั้นเอออ่า
ฮะ
เต้นเต้นเต้นเต้
แต่
น
เออ
เราจะประกาศจาก
รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่ง
ลำดับ ลำดับ ไม่ใช่ที่สองที่สองก่อน
อ่าลำดับที่สามก่อนเนาะแล้วก็
อ่า
ลองลองลองชนะเลิศอันดับสอง
สองแล้วก็ อ่าลำดับที่สองก่อน
เอ อนะครับ
นะ
ไอ้ล่ะดนตรีคือมิดเถอะบา
นะ
เอ้ยมันต้องจังสันตัว
เดี๋ยวให้มันจบปั๊บแม่
ให้จบก่อนเป็นบ่
อ่า มันจะดีถือ
คอยโมโหแล้วคอยกับเวทีแรกคือกัน
นะ
แต่ว่าคอยเฝ้าน้ำมั่วแห้งๆเลยท่าน ทีมได้รองชนะเลิศอันดับที่
ที่สองได้แก่
สองนะครับ ได้แก่
แก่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 
บ้าน บ้าน บ้านไผ่น้อยจากตำบลเมืองจันทร์
โอ้ ได้
ได้
บ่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 หูเด้อ
ผม
เออเบิด
กรรมการได้เพิ่นตัดสินเด้อ
บอบอบอ
โอ้ยหันหน้าเข้ากันครับหันหน้าเข้ากันใครจะได้แชมป์
ละโอ้
อ่ามามาอ่าเอาศาสตร์ออก
ระหว่าง ระหว่างตาโกงกับ
เอาศาสตร์ออก
น้องใหญ่เออ
เออเอาใส่ ญาติญาติผิดพลาด
หันหน้าใส่กัน
อ่ามานี่มานี่หันหน้าเข้ากันครับเออสามคนหันหน้าเข้ากัน
เออ
นี่ใครสิได้แชมป์นี่
เออ โอ้ยเล่นเล่นของสูงเล่นมาได้ค่อย
อ่ะ
มาเล่นหัวลงคอหลดเออจับมือกัน
นะครับ
จับมือกันใครจะได้แชมป์ปีนี้
อ่า อ่าอยู่ด้วยกันนะครับอ่าฮันนาฮันนาเออ
สำหรับ ประกวดตำข้าว
เออ
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในครั้งนี้ ผู้ที่ได้รับชนะเลิศได้แก่ ได้แก่
อืมถ้ามาได้แก่ได้แก่ เอาอีกแล้วน้องอายกู ได้แก่ ได้เอา
บ้าน นาแปะ
โอ้ มาเมื่อมา
บ้านนาแปะ รองชนะเลิศลำดับที่หนึ่งนะครับก็ได้แก่บ้านเกงเหลียว
โอ้โห
โอ้สุดยอดมาก มื่อนี้มันน่าดีมากครับน้องพอ
รับรางวัลเลยไหมครับ
เออ ยังยังยังนะครับเดี๋ยวต้องพูด
เอออย่างเนาะเอออย่าง ก็ดังคอยเถอะ
มาสามวันจะบริยินสติ
ขอเสียงบ้านตาดหน่อย
เอ๊ะ
เปสมานละเหมือนเนียงแล้วขอเสียงว
เออ
อ่ะ
รคุณหน่อยเร็ว
เอานะครับ
กดดัน กดดันไป
รอ
ขอ
เหมือนเลย
อ่าลุ้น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  ทีมไหนไหนไหน
โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ครับ
ได้รางวัล
ปี
สามไปนะครับโอ
ถือว่าปีแรกประสบค้วามสำเร็จก็แล้วกัน
ใช่
เหลือ
เอาละครับ
เหลือหนึ่ง
เอา
มาเชียร์กันนะบ้านไผ่
โอ
เอ้ยหนึ่งกับสองนะครับ
เอาหนึ่งกับสองครับ
บ้านไผ่กับบ้านตาด
อาส่งตัวแทนมาครับบ้านไผ่กับบ้าน
ส่งตัวแทนมาโอ้ เออมา จับมือครับจับมือ อ่าและรอรับฟังผลตัดสิน คณะกรรมการ เนี่ยบานไพมันสิโซ่ขาขาวมันสนาบอกว่า
อ่ะ แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
มองในก็ว่าเปิดขาหน่อยๆก็ได้มา
นะครับ
มันนี่ก็เปิดขาอีกผู้ใหญ่อาจอาจจะอาจชนะก็ได้ดอกเด้อ
รางวัลชนะเลิศ การประกวดกองเชียร์ตำข้าว
คำภาษากัสนะน้ำตลก
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปีนี้ ทีมที่ได้รับเลือกรางวัลชนะเลิศได้แก่
โอ้โห ทีมไหนครับกองเชียร์กองเชียร์กอง
หนึ่ง เอ้ย
กองเชียร์
เชียร์ เชียร์
กองเชียร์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 
เชียร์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 
บ้าน
ได้แก่
บ้าน ตา
โอ้
โอเคนะฮะ
บ้านตานะครับโอ
บ้านไผ่น้อย
จับมือกันครับ
้
บ้านไผ่น้อยก็
จับมือกัน
โอ
เป็นรองชนะเลิศได้ลำดับที่
้สุดยอดสุดยอด
โอ้
สอง
นะครับ
โหสุดยอดจริงๆนะครับนี่ถือว่าเราสู้ไปแล้ว
นะครับ
เอาละครับเออ ต้องชื่นชมต้อง
ถือว่า
ชื่อ
ชื่นชมชื่นชม
ทั้งสามทีม
ทุกเลยนะประกวดธิดาเมืองจันทร์ท่านจะได้ขึ้นรับรางวัลบนเวทีใหญ่
แล้วก็
พร้อมพี่น้องที่ชนะเลิศในการประกวดผลผลิต จากพืชเศรษฐกิจของเราท่านจะได้รับรางวัลบนเวทีใหญ่เข้าใจตรงกันนะครับอย่าลืมส่งตัวแทนนะครับมา
สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองจันทร์นะครับขอขอบพระคุณ นะครับทุกทีมเลยนะครับทุกทีมเลย ที่มีส่วนร่วมในกิจกรรมนะครับ
เชิญน้อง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 วรพลลูกน้องน้องวรพลขึ้นไปถ่ายรูปมาลูกมา ถ่ายรูปไปลูก ถ่ายรูปตรงนี้ลูกถ่ายรูปตรงนี้ เอ้ยบ่ยอมแพ้เลยตอนนี้